หลวงปู่ชา สุภัทโท สอนเรื่อง ทางสายกลาง คำสอนของหลวงปู่ เรื่องทางสายกลาง 1. เริ่มต้นด้วยความเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอน มัชฌิมาปฏิปทา คือการเดินอยู่ตรงกลาง ไม่สุดโต่งไปทางกามสุข คือการแสวงหาความสุขตามใจปรารถนา และไม่สุดโต่งไปทางทุกข์ อย่างการทรมานตน 2. เปรียบเหมือนการดีดพิณ หลวงปู่ชามักยกตัวอย่างว่า สายพิณถ้าขึงตึงเกินไปก็ขาด ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่เพราะ ต้องขึงให้พอดี ฉันใด การปฏิบัติก็ต้องอยู่ในความพอดีฉันนั้น 3. นำมาสู่การปฏิบัติชีวิตประจำวัน การกินอยู่ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป การพูดจาไม่แข็งกระด้างเกินไป ไม่อ่อนปวกเปียกเกินไป การทำงานและการภาวนา ไม่เคร่งเกินจนเครียด และไม่ปล่อยปละจนเกียจคร้าน 4. ตั้งสติรู้เท่าทัน ใจที่ไหลไปตามสุขก็ทุกข์ ใจที่ผลักไสทุกข์ก็ทุกข์อีก ต้องฝึกให้รู้ทันอารมณ์ ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส ให้อยู่กับปัจจุบันอย่างเป็นกลาง 5. รู้จักประมาณ หลวงปู่ชาสอนว่า รู้จักประมาณ คือหัวใจของทางสายกลาง ทุกอย่างต้องพอดี ไม่เกิน ไม่ขาด อยู่ด้วยความพอใจในสิ่งที่มี 6. วางใจตรงกลาง สุขก็รู้ ทุกข์ก็รู้ แต่ไม่หลงสุข ไม่ผลักทุกข์ ใจตั้งมั่นเสมอ เมื่อทำได้เช่นนี้ จิตจะไม่เอนเอียง และจะเข้าถึงความสงบ 7. ผลที่ได้รับ ผู้ปฏิบัติตามทางสายกลาง จะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กดดันตนเอง เกิดความสงบใจ มีปัญญาเห็นตามความจริง และค่อยๆเข้าสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ หลวงปู่ชากล่าวว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล อยู่ที่ใจเรานี่เอง ถ้าเรารู้จักพอดี รู้จักปรับใจให้ตรงกลาง ชีวิตก็จะเป็นสุขและมีปัญญา